ตบจุดพลังชี่มีสรรพคุณในการลดปวดค่ะ แอ่งใต้รักแร้เป็นหนึ่งในห้าแอ่งตบสลายพิษค่ะ วิธีการหาจุดชี่ตรงนี้ให้งอข้อศอก มือแตะที่ท้ายทอย เปิดอ้าข้อศอกออกแล้วใช้มืออีกข้างคลำใต้รักแร้ หาตำแหน่งที่มีการเต้นของเส้นเลือดค่ะ เจอจุดแล้วหาไม่ยากใช่ไหมคะ เราจะจีบมือและตบไปบริเวณที่เราหาเจอเมื่อกี้ค่ะ ประมาณ 30-50 ครั้ง ทำ 5 รอบต่อหนึ่งข้างค่ะ มาดูสรรพคุณของการตบตรงนี้นะคะ จะช่วยขยายช่องอกให้โล่ง เพิ่มการไหลเวียนในเส้นลมชี่ รักษาโรคหัวใจ ปวดหัวใจ แน่นหน้าอก เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ อาการแขนขาไม่มีแรง ไหล่ติด หรือคนที่มีอาการเศร้าใจไม่สดชื่น หงุดหงิดคลื่นไส้ ก็จะช่วยให้ทำให้ดีขึ้นค่ะ ทำได้ง่ายๆ แถมสุขภาพดี กดติดตามครูตู่แฟรี่ไว้นะคะ